ถ้าแบบเพื่อนจะมาตีเอริกอะเอริกจะทำยังไงคะ
บอกเซนเซแล้วบอกคุณแม่
ดีมาก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อย่าไปลงไม้ลงมือสู้กับเขาเราก็เจ็บต่างคนก็ต่างเจ็บ เราไม่ใช้ความรุนแรง เราใช้สมองเข้าใจไหมเพราะว่าถ้าเราลงมือเมื่อไหร่ เราก็กลายเป็นคนผิดเหมือนกันโอเค
อยากให้เพื่อนๆทำแบบนี้
เออ คุณแม่ก็ไม่อยาก คุณแม่ไม่อยากเลยดิ
อะไรไม่ชอบเหมือนกัน
ไม่ชอบ คุณแม่ก็ไม่ชอบ แต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ คุณแม่ต้องบอกเอริกไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเอริกเจอครั้งเจอจริงๆ เอริกจะได้มีสติ แล้วนึกถึงคำที่คุณแม่สอน
ถ้าสมมติคุณแม่ไม่อยู่โรงเรียนนะต้องไปบอกเซนเซ
ถูกต้องไปบอกเซนเซก่อนเลย
ถ้าคุณแม่มาลาเดี๋ยวบอก
เอริกวิ่งหนีถ้าเขาจะมาทำร้ายเอริกใช่ไหมวิ่งหนีก่อนเลย ถ้าเห็นว่าเขาจะมาทำร้ายเราวิ่งหนีก่อน
เอริวิ่งเร็วอย่างนี้ได้ค่ะ
เก่งมากนะอีก
เซซึงสอนให้เอริวิ่งอย่างนี้ด้วย
ดีมาก อีกหน่อยคุณแม่พาไปเรียนป้องกันตัวเอง ศิลปะป้องกันตัวเอง แต่เราใช้ป้องกันตัวเอง เราไม่ทำร้ายคนอื่น เข้าใจไหมเราป้องกันตัวเองแล้วอย่าต่อยกลับก่อน เราวิ่งไปหาผู้ใหญ่ให้ช่วย